โยนสิเล่นจับใส่อะโยนสิฮะ
หิวเนี่ยกลางวันไม่กิน
ไม่เป็น
เก๋
โยน
ข้าว
เก๋
โยน เออ
เก๋ทอดเลย
นี่เจ้าคุณโยน
อืม
กิน
นี่มี
เออ เก่งตบมือตบมือ
ไป
กลัวไม่กินไข่เต้าหู้
หรือจะชอบบอล
ชอบบอลเหมือนติงเล็กๆอ่ะชอบแต่บอลบอลอะไรก็ได้เตะบอลบาสอะไรอย่างเงี้ย
นี่กินข้าวที่เอามาหมดเลยแล้วนี่ตักข้าวแม่เพิ่มมาเนี่ย
อืม
อืม
กินเยอะมาก
เย้ เข้าแล้ว
โยนสิ เล่นจับหย่อนเลย
ไป
อุ้ย
ว่าเออโยนหัวน้อง
อุ้ย โยนโยนไปเจ้าคุณโยนเลยเจ้าคุณโยนบ้าง
มันโยก
นี่
ฉลาด
เก่งมาก โอ้โหเจ้าคุณเก่งมากเอาเจ้าคุณลองวางเติม
เข้า
ฉลาดแกมโกง
พลังเติมพลังเติมพลัง
งอม
เข้าด้วย
พี่ติงแม่นมาก
เอาเอาเอาสำลัก
อืม
เอาวางสำลัก
หิน
อ่าเอาดูเออ